ครับ อันนี้คือ นี่คือพิณของคุณเดชานะครับ จากเชียงใหม่นะครับ รู้สึกว่าท่านจะเป็นตำรวจนะครับ เอ่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งนะครับ อันนี้ผมจะดีดให้ฟังนะครับ นี่ครับมีที่เก็บปิกอย่างดีนะครับ นะครับ ของอาจารย์หนุ่มมีทั้งแผ่นซีดีสอนให้นะครับ แล้วก็มีสายแจ็คด้วยนะครับ ครับ อันนี้ของคุณเดชาครับ ไม่มีจีครับ นี่นะครับ พิณอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ คุณเดชาครับ